แกะกล่องสดๆร้อนๆนะครับพระมหาชนกพิมพ์เล็ก เนื้อเงินนะครับสภาพไม่ผ่านใช้ทั้งคู่นะพี่ท่านใดสนใจก็ทักมาถามได้นะครับยังไม่ได้ลงขายนะแต่ใครชอบก็สอบถามได้ครับอันนี้แกะออกจากเลี่ยมทองนะพี่ สภาพไม่ผ่านใช้ทั้งคู่นะครับเป็นเนื้อเงิน แล้วก็เป็นพิมพ์เล็กทั้งคู่นะครับ เหรียญนี้มีตลับเดิมอยู่นะครับ ทั้งสองเหรียญมีแค่เหรียญนะครับไม่มีหนังสือนะ เผื่อใครจะเอาไปเลี่ยมบูชาหรือจะไปให้เป็นของขวัญปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ก็ได้นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ นี่เราจะมาดูความคมชัดของเหรียญนะครับแต่มือผมสั่นไปหน่อยนะครับเป็นแบบ หัดใหม่ นี่ครับ ความสวยของเหรียญท่านนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ต่อไปเราจะมาดูน้ำหนักของเหรียญพิมพ์เล็กเนื้อเงินกันนะครับ หนักอยู่ที่ 6.3 กรัมนะครับ ต้องเบามือหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อเงินเดี๋ยวจะเป็นรอยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูที่ว่าถ้ามีเลี่ยมแล้วเนี่ย จะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับน้ำหนักหนักอยู่ 8.3 นะครับก็คือกรอบประมาณ